หน้าข่อยแดงครึ่งเบิดพี่น้อง สู้ไปจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดแล้วจ้า บ่แม่นหิมะตก ขี้คร้านนอนอยู่เฮือนบ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้า เก็บเห็ดค่ะยายหวี <laughs> พาไปเฮ็ดงานพี่น้อง ย่างไปเฮ็ดงานจ้า บ่มีรถพี่น้อง มื้อวานนี่หยุดแล้วจ้า หยุดแล้ว หยุดเรียบร้อยแล้ว วันนี้หัวหน้างานก็สิเครียด แล้วหม่องอื่นมันปิดหมดแม่นบ่ล่ะพี่น้อง เย็นมือสุดๆ เลย หม่องอื่นมันปิดหมดจ้าพี่น้อง เฮาก็ต้องไปเฮ็ดเนาะ แม่นบ่ เขาเจ้าหาการหางานเฮ็ด โชคดีส่ำใดเราได้เฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ แม่นบ่จ้า รถ ดีใจเบิด นึกว่ารถมาสิแล่นเอิ้น จ้าพี่น้อง ย่างไปพี่น้อง ใกล้เคิ่งทางแล้วจ้า ใกล้ถึงในเมืองแล้ว ประมาณ 4 กิโลพี่น้อง 4 กิโล 5 กิโลนี่แหละ ป้าฮอดบ้าน จากบ้านฉันมานี่ประมาณจักกิโล พวกเราบ่ได้นับพี่น้อง บ่ได้นับก้าว มื้ออื่นรถแล่นมาแล้วพี่น้อง โอเคนะจ้าเนาะ เย็นมือจ้า คุณพี่น้อง เขาเจ้าก็ย่างอยู่ ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง 4 กิโลจ้า รถบ่มีเลยพี่น้อง รถบ่มีเลย ฉันไปยืนถ่าอยู่พักหนึ่งบ่มีมา ฉันก็เลยย่างจ้า มันลำบากเด้นี่แหละพี่น้อง อยู่เมืองนอกเมืองนาบ่ได้สบายเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศไทยบ้านเฮานี่ มีอยู่มีกินพี่น้อง อันนู้นอันนี้ เพียเบิ่งหิมะพี่น้อง รถแล่นวุ่นๆ พี่น้อง เขาเจ้าก็มีรถส่วนโตเนาะ แต่ไทเฮาน่ะแล้ว บ่มีรถส่วนโต บอกพ่อใหญ่ทอสันมาส่ง ลาวก็บ่มาส่งนะพี่น้อง รถฉันพัง จะเฮ็ดจั่งใด บอกเพิ่นบอกให้อยู่บ้านเพิ่นว่า รถแล่นมื้ออื่นจ้า วันพุธเนาะ จ้า ย่างไปเฮ็ดงานพี่น้อง แต่ว่าขากลับฉันสิขี่แท็กซี่อยู่ ถ้าเฮาไปกลับพร้อมกันจั่งซี้นะ มันบ่คุ้มพี่น้อง เบิ่งพี่น้องทางไป มันบ่คุ้มจ้า หนาวมือมากเลย มันบ่คุ้ม 2-3 ชั่วโมงเนาะ เฮ็ดงานแม่นบ่ ค่าแท็กซี่เหมาหมด สิไปเฮ็ดให้มัน นั่น หัวหน้างานบอกเมื่อกี้โทรไป เออ เป็นหยังคือบ่บอกว่าซั่นว่า เอ้า บอกแล้วก็เมื่อวานนี่เครียดให้ข่อยเนาะ บ่ไปเฮ็ดงาน เออ หยุดมื้อหนึ่งแล้ว จ้าพี่น้อง ไปเรื่อยๆ จั่งซี้ล่ะ รถลาก็บ่มี งึดหลายบ่พี่น้อง พี่น้องมาฮอดในเมืองแล้วจ้ะ 5 โมงแลงพี่น้อง ไปขึ้นสะพานอยู่หั่นติดลมพี่น้องเอ้ย ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งพี่น้องย่างมานี่ ขาลอยเบิดจ้ะ พอดีแล้วนอนหลับพี่น้อง สู้ไปเนาะพี่น้องเนาะ หน้าข้อยแดงครึ่งเบิดพี่น้อง สู้ไปจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดนะจ้า บ่แม่นหิมะตก ขี้คร้านนอนอยู่เฮือนบ่ไหวเด้เนาะพี่น้อง แม่นบ่ ก็ต้องไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง ก็แม่นอยู่รถบ่มีเนาะ รถบ่มีหวาน เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดงานเนาะ มันบ่มีรถ ไปบ่คุ้มพี่น้อง ไปบ่คุ้ม ค่าแท็กซี่ก็ 20 30 ยูโรแล้ว แต่ว่าตอนฉันกลับ ฉันสินั่งจ้ะ ฉันกลับฉันสินั่ง มื้อรถก็แล่นเอาล่ะจ้ะ อดเอาเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ นี่จ้ะ คนในอยากออก คนนอกอยากเข้าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้ะ ฮอด ปิดกล้องมาพี่น้องเห็นเขาเจ้าย่างย่านติดหน้าเพิ่นฝรั่ง สิขึ้นสะพานอีกรอบนึงพี่น้องบัดนี้ สิขึ้นสะพานอีกรอบนึงจ้ะ ปกติทางนี่ฉันย่าง มันขี่จักรยานมาเฮ็ดงานหน้าร้อนซัมเมอร์พี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอเคจ้ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ คลิปสั้นๆ จ้ะพี่น้อง สู้ๆ จ้ะ ขอบคุณจ้ะ สวัสดีจ้า